สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ โดยวันนี้นะคะจะมาพูดถึงในด้านของความมั่นคงของโลกที่ก็ตึงเครียดนะคะในหลายภูมิภาคด้วยกัน ทั้งในฝั่งอย่างยุโรปตะวันออกนะคะ อย่างทางฝั่งของลิทัวเนียค่ะ ก็กำลังเผชิญในเรื่องของแรงกดดันจากทางฝั่งของเบลารุสอย่างต่อเนื่อง และในมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ต้องสืบสวนเหตุในเรื่องของเครื่องบินตกบนเรือบรรทุกเครื่องบินระดับแนวหน้าอย่าง USS-Nimitz นะคะ ซึ่งเป็นครั้งที่สองด้วยกันนะคะสำหรับภายในเวลาเพียงแค่ระยะไม่กี่วันเท่านั้นเองที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ จะมาพูดถึงตรงนี้กัน เริ่มจากทางฝั่งของลิทัวเนียกันก่อนนะคะ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานี้หน่วยความมั่นคงของลิทัวเนียเนี่ยได้ทำการตรวจพบนะคะว่ามีบอลลูนจำนวนหลายสิบลูกด้วยกันข้ามพรมแดนมาจากทางฝั่งของเบลารุสเข้าสู่เขตน่านฟ้าของตนเองค่ะ โดยเจ้าหน้าที่นะคะได้ทำการกล่าวว่าเจ้าบอลลูนเหล่านี้เนี่ยไม่เพียงแค่เป็นของเล่นลมเท่านั้นแต่บางลูกเองนะคะ ก็อาจจะบรรทุกในเรื่องของอุปกรณ์สอดแนม หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของสื่อโฆษณาชวนเชื่อของระบอบอย่างลูคาเซนโกในเบลารุสเองอีกด้วยนะคะ ก็เป็นการบอกว่าทางฝั่งเขาเนี่ยมีนู่นมีนี่มีมากมากมายนะคะ ที่ก็พูดไปในข้างต้น แต่ในบางลูกเองนะคะ อาจจะบรรทุกในเรื่องของอุปกรณ์สอดแนม หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของสื่อโฆษณาชวนเชื่อของระบอบของลูคาเซนโกในเบลารุสเองค่ะ ก็เป็นการแบบใส่นู่นนี่นั่นมากมายที่เขาสามารถใส่ลงไปได้ในการส่งมาทางฝั่งยังลิทัวเนียค่ะ โดยลิทัวเนียนะคะถือว่าเป็นหนึ่งในชาติแนวหน้าของนาโต้นะคะที่ก็อยู่ติดกับทางฝั่งของรัสเซียและเบลารุสโดยตรงเลยจากเห็นในภาพจาก map นะคะก็ทำให้กลายเป็นเป้าหมายสำคัญของสงครามลูกผสมหรือ Hybrid Warfare ตั้งแต่ในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้เอง และก่อนหน้านี้เองนะคะ ก็เคยเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าก็คือบอลลูนโปรจากทางฝั่งของรัสเซียเองเนี่ยก็ถูกปล่อยจากทางฝั่งของเบลารุสเข้าสู่ลิทัวเนียและก็โปแลนด์เช่นกันด้วย โดยภายในนั้นนะคะที่ทำการสังเกตแล้วก็จับมาได้มานะคะ ก็คือภายในเนี่ยมันบรรจุในเรื่องของแผ่นภาพข้อความสนับสนุนรัสเซีย หรือภาพต่อต้านนาโตมากมายเช่นกันด้วย ซึ่งล่าสุดนะคะจากทางฝั่งของรัฐบาลของลิทัวเนียก็ประกาศว่าเขาเนี่ยจะทำการยิงบอลลูนตกทันทีหากมีการพบในเรื่องของการละเมิดพรมแดนอีกครั้ง โดยจะใช้ในเรื่องของระบบป้องกันอากาศเบาอย่างแมนแพดแล้วก็โดรนติดกล้องเพื่อทำการติดตามสถานการณ์ดังกล่าวด้วย นี่นะคะจึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเพราะว่าเจ้าบอลลูนลูกหนึ่งเนี่ยก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือก่อกวนทางจิตวิทยาที่ก็คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับทางฝั่งอย่างจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกาเคยเกิดขึ้นมาก่อนอีกด้วย ในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองค่ะ ที่บอลลูนจากทางฝั่งของจีนก็ลอยเหนือนะคะมลรัฐของมอนเทนาจนกลายเป็นเกิดเหตุอย่างที่ว่าเป็น Spy Balloon Crisis ที่ทำให้ความสัมพันธ์ทั้งสองชาตินี้นะคะ ก็ตึงเครียดมาในช่วงปีนั้น แล้วก็ถัดมาเรื่อยๆจนถึงในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งนักวิเคราะห์ทางฝั่งของนาโต้นะคะก็มองว่าการปล่อยบอลลูนในครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีจุดประสงค์สำคัญเพื่อเป็นการทดสอบปฏิกิริยาของฝ่ายลิทัวเนียเองถ้าเขาเนี่ยไม่ตอบโต้ก็จะกลายเป็นภาพลักษณ์ของนาโต้ที่ก็ปล่อยให้พรมแดนของตนเนี่ยถูกละเมิดไปแต่ถ้าสามารถตอบโต้ได้รุนแรงเนี่ยก็อาจจะถูกใช้เป็นข้ออ้างให้เบลารุสกล่าวหาว่าลิทัวเนียเนี่ยยั่วยุนั่นเองค่ะมีหลายสาเหตุมากมีหลายประเด็นนะคะที่มันก็สามารถเชื่อมโยงได้สามารถอ้างนู่นนี่นั่นมากมายได้สำหรับฝั่งของเบลารุสเองค่ะ ดังนั้นนะคะในเรื่องของการจัดการเจ้าบอลลูนเหล่านี้เนี่ยจึงมีความละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากทั้งในด้านของทางเทคนิคและทางการเมืองเองอีกด้วยซึ่งบางรายงานเองนะคะก็ยังระบุด้วยนะคะว่าบอลลูนบางลูกนะคะที่มันส่งมาเนี่ยอาจจะใช้ในเรื่องของการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับคลื่นวิทยุหรือว่าสัญญาณของเรดาร์ของระบบนาโตอีกด้วยซึ่งถ้าหากเป็นจริงนะคะนี่ก็เท่ากับเป็นการในเรื่องของสงครามสอดแนมขนาดเล็กที่ก็เกิดขึ้นจริงในบริเวณชายแดนของยุโรปเองค่ะ ทำให้ตอนนี้นะคะลิทัวเนียก็ทำการหารือกับทางฝั่งอย่างโปแลนด์แล้วก็ลัตเวียนะคะในการรับมือดังกล่าวก็เป็นการสร้างในเรื่องของระบบเฝ้าระวังร่วม Joint Surveillance Network ร่วมกันในการสำหรับตรวจจับวัตถุลอยขนาดเล็กด้วยแม้ในฝั่งอย่างนาโตเองก็พยายามจะเริ่มในเรื่องของขยายการใช้เรดาร์ตรวจจับข้อมูลบอลลูนต่างๆแล้วก็โดรนความสูงต่ำซึ่งก็เป็นแนวโน้มใหม่ของสงครามในยุคปัจจุบันค่ะก็มากมายนะคะที่เขาก็พัฒนาขึ้นมาเนาะสำหรับการปรับตัวไปนะคะสำหรับแบบอะไรที่มันลุกเข้ามาเขาก็ต้องแบบหาอะไรมาต้านมันให้ได้สามารถทำจัดการได้เลยตรงนั้นค่ะ และจะทำฝั่งอย่างลิทัวเนียนะคะก็มาทางฝั่งอย่างสหรัฐอเมริกากันมากนะคะกับเหตุการณ์ที่ก็สร้างความสะเทือนในกองทัพเรือของอเมริกันเป็นอย่างมากค่ะเพราะอย่างเครื่องบินสองลำตัวนี้นะคะก็ตกติดกันบน USS-Nimitz ภายในเวลาเวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเองค่ะ โดยอดีตประธานาธิบดีอย่างโดนัลด์ทรัมป์นะคะหรือประธานาธิบดีคนปัจจุบันในคนที่สิบเจ็ดปัจจุบันนะคะก็ออกมาให้ความเห็นว่านี่อาจจะเกิดจากเชื้อเพลิงที่เสียหรือในเรื่องของลูกผสมที่โดยสารที่ไม่เหมาะสมค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นขณะที่เรือนะคะอยู่ในช่วงของการฝึกภารกิจในแปซิฟิกทางตอนเหนือค่ะโดยเครื่องบินขับไล่อย่าง เอฟ แอนด์ เอ สิบแปด Super Hornet ลำหนึ่งเนี่ยเกิดเครื่องยนต์ดับกลางอากาศก่อนจะตกลงสู่ทะเลซึ่งนักบินนะคะก็สามารถดีดตัวออกมาได้ค่ะ และในไม่กี่วันที่ผ่านมาถัดจากนั้นนะคะก็มีเครื่องบินอีกรุ่นหนึ่งที่ก็ประสบเหตุคล้ายกันด้วยในขณะที่ก็กำลังเตรียมลงจอดบนดาดฟ้าเช่นกัน ซึ่งทรัมป์นะคะก็โพสในทางฝั่งของ Truth Social นะคะว่าเป็น Bad-fuel may be to blame พร้อมกับอ้างว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะมาตรฐานในเรื่องของการผลิตเชื้อเพลิงทางทหารที่ก็เปลี่ยนผ่านในช่วงของรัฐบาลอย่างเดโมแครตซึ่งมาเปลี่ยนผ่านเป็นพรรคอย่างของทรัมป์ปัจจุบันนั่นเองค่ะคือเขานะคะก็อ้างว่าเออเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์จากรัฐบาลช่วงก่อนที่เขาใช้ในเรื่องของตรงนี้แล้วก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันต่อทรัมป์นะคะที่ก็เป็นประธานาธิบดีต่อ ซึ่งถึงแม้ว่าคำพูดดังกล่าวนะคะ จะมีน้ำเสียงในทางการเมืองนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นการเปิดประเด็นที่สำคัญมากในเชิงของเทคนิคค่ะ เพราะเจ้าเชื้อเพลิงอย่าง เจ พี ห้า เนี่ยที่ใช้ในเรือบรรทุกเครื่องบินทุกตัวเนี่ยทุกตัวเนี่ยมันต้องผ่านมาตรฐานเข้มงวดมากๆ เพราะถ้าหากมีน้ำหรือสิ่งเจือปนเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถทำให้เครื่องยนต์เหล่านี้เนี่ยไอพ่นเหล่านี้นะคะ สามารถดับกลางอากาศได้เลย โดยงานจาก Navy Safety Center นะคะ ในตอนนี้ก็กำลังสืบสวนอยู่นะคะ ว่ามันเป็นความผิดพลาดของระบบการจัดเก็บเชื้อเพลิงบนเรือ หรือว่าของผู้ผลิตเชื้อเพลิงในฝั่งของพลเรือนกันแน่ ซึ่งกองทัพเรือนะคะ ก็ทำการยืนยันการตรวจสอบชัดเจนว่าทุกล็อตนะคะ มันจะเป็นของเชื้อเพลิงค่ะ ที่ก็ถูกส่งไปยังของเรือทุกลำในกองเรือแปซิฟิกอีกด้วย เหตุการณ์นี้นะคะก็เป็นการชี้เห็นถึงความเสี่ยงในโซ่ของอุปทานในด้านของพลังงานของกองทัพเอง ซึ่งก็ซับซ้อนมากๆ และอาจจะถูกแทรกแซงได้ในภาวะที่อยู่ในสงครามปัจจุบันอีกด้วย แม้จะเป็นการผสมสารบางอย่างที่ก็ผิดพลาดไปนะคะ แต่ก็สามารถทำให้ระบบอากาศยานทั้งหมดเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติการหน้าที่ได้เลย นอกจากนี้เองก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพิ่มเติมด้วยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะสะท้อนถึงปัญหาความเหนื่อยล้าของเรือรุ่นเก่าอย่าง USS-Nimitz ตัวนี้ค่ะ ก็เจ้าตัวนี้นะคะก็มีอายุประจำการมามากกว่าถึง ห้าสิบ ปีด้วยกัน แม้จะผ่านการปรับปรุงมาหลายรอบแล้วก็ตาม แต่ในเรื่องของระบบท่อเชื้อเพลิง แล้วก็ถังเก็บนะคะ อาจจะเสื่อมตามเวลาการที่ผ่านไปค่ะ นักวิเคราะห์เองด้วยนะคะ ก็ตั้งคำถามด้วยนะคะ ว่าถึงเวลาแล้วหรือยังนะคะในทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะจะเร่งเปลี่ยนไปใช้เรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง ยู เอส เอส Gerald R. Ford ที่ก็เป็นกำลังหลักมากขึ้น เพราะเจ้าตัวนี้นะคะ ก็มีข่าวข้างต้นนะคะ ว่าเออเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ย้ายมาอยู่ในแคริบเบียนแล้ว ก็อาจจะใช้เจ้าตัวนี้ก็ได้นะคะ ในการเป็นฐานบินต่างๆค่ะ สำหรับในขอตัวลาไปก่อนใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ